พัตรัสเซลครับกรรมการห้ามบนเวที
Mouthpiece.
ยกที่หนึ่ง กางเกงสีเหลืองนะครับ Donaire กับ Mathebula ล้มแชมป์รุ่น122 ปอนด์กันนะครับ อันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของ Mathebula นะครับ Donaire นี่ สัญลักษณ์ก็คือจะสวมถุงเท้ายาวนะครับเหมือนถุงเท้านักฟุตบอล มาเสียงตะโกนเชียร์โนนิโต้โนนิโต้ เป็นฟิลิปปินส์ที่เป็น ขวัญใจแฟนมวยชาวอเมริกันอีกคนหนึ่งนะครับ ต่อจากแมนนี่ปาเกียว เหวี่ยงหมัดไม่โดนครับหมัดซ้ายของ Mathebula จิ้มซ้ายครับ Mathebula ช่วงชกยาวสูงกว่าครับใช้หมัดยับ สถิติน็อกของ Mathebula ไม่ถึง 50% นะครับขณะที่ Donaire นั้น 62.07% มีแกว่งครับไม่ได้โดนหมัดนะครับเสียหลักนิดนึง ยับซ้ายครับ Mathebula โดนขวาอ้าวหมัดซ้ายครับโดนหมัดซ้าย ขาปัดไปเหมือนกันครับ Mathebula ดูชักจะ แกว่งแกว่งนะครับผ่านไปนาทีเศษ มาเปิดเกม เร็วเลยนะครับ Donaire จิ้มซ้ายไม่โดน ขวาคล่อมไปครับ
Right there. Let his head out. Break, now go.
เหลือ50 วินาทีครับยกแรก ต่อยขวาเหวี่ยงซ้าย Mathebula ตั้งขาสูง ถอยจะยับซ้ายเหวี่ยงซ้ายมาหุกซ้ายได้หมัดหนึ่งจิ้มซ้ายไว้ครับ การหล่นนี่อันตราย ยับซ้ายลำตัวครับ Donaire เหวี่ยงขวามาต่อยโดนเชือก ดูครับหุกซ้าย ต่อยขวาคล่องไป Donaire ตามติดเข้าไปอัปเปอร์คัตซ้าย ว่าชกด้วยความมั่นใจนะครับ Donaire ซ้ายได้หมัดหนึ่งจิ้มขวาซ้ายไม่โดน รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท คุณจะสีและมีเดียบูมนะครับถ่ายทอดสดจากแคลิฟอร์เนีย มีขยับหลอก Mathebula ไม่กลัวครับ หลอกบ้างเหมือนกันครับกางแขนหลอก ไปยั่วโมโหไม่ได้ครับ Donaire เดินจิ้มท้องครับจิ้มซ้ายเข้าลำตัว ต่อยบนมันต้อง แหงนต่อยนะครับหมัดจากล่างขึ้นบนนี่จะน้ำหนักเบา เบากว่าหมัดกด บนลงล่างนะครับ มันจะเป็นหมัดอัปเปอร์คัตถ้าเข้าโฟกัสจริงๆก็น็อกได้ครับ เริ่มออกหมัดมากขึ้นครับ Mathebula นี่เคยชิงแชมป์ ซูเปอร์เวิลด์ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของ WBA นะครับ แต่ว่าไปแพ้คะแนนคาเลซิโน คาบาเลโยนะครับ แพ้คาบาเลโรที่ปานามา เมื่อปี 2009 มันเป็นการชิงแชมป์ซูเปอร์เวิลด์นะครับ แล้วก็ IBF ด้วย ตอนนี้เป็นแชมป์ IBF ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับ ถือเป็นมวยที่ชกด้วยยากคนหนึ่ง ยับซ้ายนำเข้าไปครับ Donaire ขวา ยังไม่โดนสักทีครับอัปเปอร์คัตซ้ายตามเข้าไปอีก เฉียดไปเฉียดมาหลายครั้งแล้วนะครับหมัดแรงๆของ Donaire จิ้มขวาสวยครับ Mathebula มีหมัดขวายาวๆทำได้ดี ต่อยยับแล้วก็ยิงขวายาวๆสกัดนะครับ Mathebula ดึงจังหวะหลบแล้วอัปเปอร์คัตซ้าย Donaire ดึงจังหวะให้ดีครับ Donaire นี่ครับดึงแล้ว ถ้าเขาเข้าไปไม่ถึงตัวครับเข้าทำ อะไรถนัดไม่ได้นี่ครับโดน พอต่อยขวานี่ก็ดึงหลบได้โอ้ยซ้ายครับมา ฮุกซ้ายครับเต็มๆว่าหลบได้ตั้งนานนะครับ โอ้โห ระฆังดังแต่ว่ากรรมการยังนับอยู่นะครับเพราะระฆังช่วยไม่ได้ครับ เมื่อนับแล้วก็กลับไปที่เข้ามุมครับ ว่าโอ้ยังมึนอยู่ครับยังมึนอยู่ มีเวลา1 นาทีครับ ได้โอ้ยซ้ายครับมา ส่ง Mathebula ลงไป ถูกนับ8ครับช่วงปลายยก แล้วเริ่มยกนี้มานี่ Donaire เร่งเลยนะครับ ดูว่าจะต่อเนื่องมาจากปลายยกที่แล้วได้หรือเปล่า Mathebula ก็ยังยืนยับยืดหมัดยาวๆสกัดเอาไว้ครับ เชียร์มาอีกครั้งหนึ่งโนนิโต้ หุกซ้ายเต็มดีเหลือเกินแต่ว่า Mathebula ไม่ยอมครับ ถูกนับแล้วลุกขึ้นมา จน หมดยกนะครับ ทีมงานของนิกดูรานก็นวดเฟ้นให้น้ำจน ฟื้นแล้วนะครับ ดูเก้งก้างเก้งก้างไม่น่าจะ มีท่าทรหดดีขนาดนี้ครับก็ยังปักหลักได้สู้ได้นะครับ ยังไหวครับ Mathebula แต่ว่า Donaire เดิน มี การป้องกันตัวด้วยไม่ใช่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนี่โดนหมัดได้เหมือนกัน Donaire ขยับหลอกมีออกอาวุธยาวๆบ้างนะครับ โยกหลบ โยกแล้วต่อยขวา ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง Donaire ตามติดเข้าไป รัวหมัดสาวหมัดยาวๆครับ Mathebula ทั้งซ้ายทั้งขวา จับซ้ายแล้ววน หนีไม่ออกนี่ก็ตั้งการ์ดขึ้นมาแล้วก็ผลักแล้วก็ดันออกไปครับ Donaire ไม่สนครับต่อยซ้ายแล้วก็ขวาตาม ขึ้นขวาซ้าย Donaire ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง จิ้มขวายาวๆครับ Donaire มีหมัดจุกจิกน่ารำคาญแต่ว่าแม้จะต่อยไม่เข้าเป้าก็ตามนะครับ Mathebula ซ้ายเฉียดไป Donaire ไปเปิดหน้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ประมาทไม่ได้เหมือนกัน เรียกว่าจะคุมเกมเอาไว้ได้แต่ว่า Mathebula ก็ยังมีหมัด โต้ตลอดนะครับ คำครับใช้ซ้ายคำแต่ต่อยขวาไม่ได้ ปลายยกที่5 อย่าเผลอนะครับ Mathebula ซ้าย โอ้โหกะน็อกเลยครับ นี่แน่ ต่อยขวาแล้วถอยออกมา Donaire กำลังจะผ่านครึ่งทางแล้วนะครับ10 วินาทีสุดท้าย อ้าวจิ้มซ้ายอีกหมัดหนึ่งมาได้ช่วงปลายยก Donaire ต่อยขวา เดินขู่เข้าไปครับจิ้มขวาอัปเปอร์คัตซ้ายเฉียดว่าหมุนออกมา ทำท่าไม่มีอะไรครับ Mathebula ต่อยหน้าอกครับเล่นงานเป้าใหญ่บ้าง เหลือไม่ถึง30 วินาทีดูครับว่า Donaire จะเร่งยังไงครับ ให้ติดตาแฟนมวยให้ประทับใจกองเชียร์แล้วครับ เหลือไม่ถึง20 วินาที Donaire ขยับเข้าไป10 วินาทีสุดท้ายครับเร่งไม่เร่งครับ Donaire เดินติดเข้าไปต่อยขวาซ้ายเอ้าโดนเหวี่ยงซ้ายเหมือนกันหมดยกสุดท้ายครับ ว่าก็ยืดเยื้อจนครบ12 ยกจนได้นะครับ ปลายยก4ที่ Mathebula โดนหมัด ไม่น่าเชื่อว่าจะขึ้นมาสู้ต่อได้นะครับ
Hey, champion, corner, nice job. Thank you.
กรรมการให้คะแนนจาก แอฟริกาใต้นะครับดิออน ตัวเต้ แล้วจากแคลิฟอร์เนียก็มีโจนาธานเดวิสกับสตีฟมอโร
All right, guys. Hey, guys. Leave the ring. Leave the ring.
นี่เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก ของ Donaire ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ เช่นเดียวกับ Mathebula ก็ ป้องกันแชมป์ครั้งแรกเหมือนกันหลังจากที่ ได้แชมป์จาก ทาคารานีอิลลูวูนะครับ
Myself up, man. I hate looking ugly, man.
ถ้าไม่ออกเสมอจะมีคนหนึ่งเป็น
Move my leg.
แชมป์สองสถาบันนะ ครับคะแนนมาแล้ว
Ladies and gentlemen, after 12 rounds here at the Home Depot Center, we go to the official scorecard. Judge Davis scores it
กรรมการเดวิส
117 to 110.
117 110
Judge Morrow, 118 to 109. And Judge Duarte scores it
118 กับ 109
119 to 108. For the winner,
119 ต่อ 108
by way of unanimous decision.
เอกฉันท์เลยนะครับ
And now the unified WBO and IBF Super Bantamweight Champion of the world, the Filipino Flash,
เป็นแชมป์ WBO และ IBF ครับในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท จากฟิลิปปินส์นะครับ โนนิโต้ โดแน ฉายา The Filipino Flash
Nonito Donaire.
Donaire ครับชนะคะแนน เจฟฟรีย์ Mathebula อย่างเป็นเอกฉันท์นะครับ117 ต่อ 110 118 ต่อ 109 และ 119 ต่อ 108 นะครับ สถิติใหม่ชนะครั้งที่ 29 น็อก 18 ครั้งสำหรับ Donaire ส่วน Mathebula แพ้เป็นครั้งที่ 4 นะครับ